Eng on the Road วันนี้นะคะ ปันปันก็พาเพื่อนๆมาปั่นจักรยานเที่ยวสนุกในสวนค่ะ แต่ว่าไม่ใช่สวนธรรมดาธรรมดาแน่นอนนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นสวนพฤกษศาสตร์ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า botanical garden ค่ะ ซึ่งก็เป็นแหล่งรวบรวมความรู้เกี่ยวกับไม้พันธุ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ความสนุกในฉบับที่เด็กก็ดูได้ ผู้ใหญ่ก็ดูดีค่ะ ตามปันปันมาเลย จะว่าไปแล้วบนพื้นที่กว่า 285 ไร่แห่งนี้ เป็นยิ่งกว่าแหล่งรวบรวมพันไม้อีกนะคะเพื่อนๆ เพราะนอกจากจะมีสวนปาล์ม สวนสมุนไพร หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า herb แล้ว ยังมีไม้ประจำจังหวัด ไม้ดอก ไม้ดัด ให้เราเรียนรู้อีกตั้งมากมายเลยค่ะ อีกทั้งลานา Way of Life หรือว่าวิถีชีวิตล้านนาของชาวบ้านรุ่นคุณปู่คุณย่า ย้อนไปราวๆ 60-70 ปี ให้เด็กๆ อย่างเราได้ศึกษาอีกด้วยล่ะค่ะ และนี่นะคะก็เป็นส่วนของบ้านล้านนานะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่ามีลักษณะที่โปร่งแล้วก็โล่งสบายมากๆเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาของคนไทยสมัยก่อนนะคะ ที่ทำให้บ้านเนี่ยเย็นได้โดยไม่ต้องพึ่งแอร์ไงล่ะคะ และในมุมนี้นะคะเขาก็จัดแสดงสิ่งของที่ชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ อย่างเช่นแหนะคะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า fishing net ครกสากหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า pounding แล้วก็เบ็ดค่ะ หรือว่า fishing rod ค่ะ ยุ้งฉางหรือว่า rice barn ค่ะ ซึ่งก็เป็นที่เก็บข้าวเปลือกของคนในสมัยก่อน ในสมัยนี้เนี่ยก็หาดูได้ยากแล้วค่ะเพื่อนๆ ส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมการทอผ้าหรือว่า weaving ค่ะ weaving weaving ค่ะ และตอนนี้นะคะปันปันก็มาอยู่ที่ Center Point หรือว่าจุดศูนย์กลางนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็จัดแสดงเป็นรูปโดมทั้งหมด 4 หลังนะคะ ในแต่ละหลังเนี่ยก็จะรวบรวมเอาต้นไม้แต่ละชนิดเอาไว้ให้พวกเราเข้าไปทำความรู้จักกันค่ะ แต่ว่าข้างในเนี่ยจะสนุกแค่ไหนตามปันปันมาเลย อุ้ยป้ายห้ามรถจักรยานเข้าค่ะ สงสัยเราต้องเดินเข้าแล้วล่ะค่ะ และโซนนี้นะคะก็เป็นโซนของพืชในป่าดิบชื้น หรือว่า rainforest ค่ะ เพื่อนๆคะต้นหมากแดงค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษของมันเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ Lipstick Palm ค่ะ น่ารักมาก โซนต่อไปนะคะก็เป็นโซนของกล้วยไม้ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า orchid ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เราก็จะเห็นสับปะรดเนี่ยเป็นสีเหลืองๆเขียวๆนะคะ แต่อันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นสีชมพู ซึ่งเรียกว่าสับปะรดสีนะคะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า bromeliads ค่ะ ผ่านโซนที่เป็นดอกกล้วยไม้มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงโซนที่เป็นพืชแห้งแล้งบ้างนะคะ ซึ่งพืชที่ขึ้นในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นพืชตระกูลกระบองเพชรค่ะ ตามไปมาเลย ในโซนนี้นะคะ นอกจากที่จะมีพืชตระกูลกระบองเพชรแล้วเนี่ย ยังมีไม้อวบน้ำอีกด้วยค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้นะคะว่าใบของมันเนี่ย จะหนาๆแบบนี้นะคะ ซึ่งต้นไม้นะคะก็จะเก็บน้ำไว้ที่ใบของมัน อย่างที่เรารู้จักกันทั่วๆไปก็อย่างเช่นนี่เลยว่านหางจระเข้ค่ะ เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาเที่ยวอีกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าความสนุกในสวนแห่งนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ การผจญภัยในเขาวงกตแล้วก็สัตว์น่ารักน่ารักรอเพื่อนๆอยู่ในสัปดาห์หน้าค่ะ See you next week.